สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Valheim กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำแล้วนะครับ เพราะว่าก็รออัปเดตของใหม่อยู่ก็ไม่มาสักที ก็เลยมาทำคลิปเกี่ยวกับการใช้สูตรนะครับ <laughs> พาเข้าสู่ด้านมืดแล้ว ก็เป็นสูตรที่หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ นี่คือสูตรบินนะครับ จริงๆแล้วสูตรเนี้ยผมไม่อยากใช้เลยนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกทำให้ผมแบบหมดกำลังใจในการเล่นเกมนี้ไป 80% เลยครับ เพราะว่าสูตรเนี้ยมันสามารถแบบ มันก๊อตจริงๆนะครับ นี่ยังไม่รวมถึงสูตรเสกของเสกอะไรนะครับ มันแบบมันไปได้ทุกที่เลยครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้หลังจากที่เล่นเกมใกล้จบแล้วนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตั้งแต่ต้นเกมนะ เพราะว่ามันจะทำให้เกมนี้อย่างที่บอกนะครับ หมดความสนุกไป 80% เลยนะครับ ก็มีหลายวิธีนะครับ เมื่อก่อนนี้ที่จะทำให้บินได้ แต่ที่ผมจะทำให้ดูเนี่ย มันเป็นของ patch ปัจจุบันเลยนะครับ เป็นสูตรบินของปัจจุบันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนทีละขั้นตอนเลยนะครับ ว่ามันจะบินยังไง มันจะบังคับยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่นี่เลยนะครับ หน้า Steam นะครับ ให้เราเข้ามาที่คลังนะครับ แล้วก็ให้มาที่ตัวเกมของเราทั้งหมดนะครับ ที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ไปที่ Valheim นะครับ แล้วก็เลื่อน cursor ไปที่คุณสมบัตินะครับ ให้ดูตรงคุณสมบัติตรงตัวเลือกการเริ่ม ผู้ใช้ขั้นสูงสามารถเลือกที่จะกรอกดัดแปลงในตัวเลือกเริ่มต้นของตนได้นะครับ อันนี้ patch ก่อนๆเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้เขียนไว้อย่างนี้นะครับ แต่ว่า patch นี้เขาอัปเดตมาใหม่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ พิมพ์คำว่าขีดแล้วก็คอนโซลลงไปนะครับ ถ้าไม่พิมพ์คำนี้ไปนะครับ ก็จะไม่สามารถใช้สูตรบินได้ตามปกตินะครับ เพราะว่า patch นี้เป็น patch ที่อัปเดตมาใหม่ แล้วก็ให้ออกไปนะครับ จากนั้นก็ไปกดเล่นเกมเข้าเกมตามปกตินะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปที่ F5 นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลย นี่ อันนี้เป็นสูตรที่ผมเข้าค้างทิ้งไว้นะครับ ผมก็จะทำการยกเลิกสูตรก่อน โดยการพิมพ์คำว่า debug mode นี่ มันก็จะยกเลิกสูตรแล้วนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ถ้าเราจะทำสูตรนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า devecommands แล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่า debug mode debug mode นะครับ ก็กด enter มันจะขึ้นคำว่า debug mode fail นะครับ เพราะว่าผมเคยกรอกไปแล้ว แล้วก็กรอก debug mode อีกครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า debug mode true นี่ก็คือเปิดการใช้สูตรแล้วนะครับ ให้เรากด F5 เพื่อออกครับ จากนั้นครับให้เรามองไปที่คีย์บอร์ดครับ แล้วก็กด Z นะครับ นี่ มันก็จะขึ้นมุมจอคำว่า debug file true แล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เรากด space bar นะครับ นี่ มันก็จะบินได้แบบนี้นะครับ สะดวกสบาย บินได้รอบโลกเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะเอาลงก็กดตัว Z นะครับ นี่ ปรับระดับได้ ซ้ายขวาได้นะครับ กด W A S D เดินหน้าถอยหลัง ก็คือแบบสกายวอล์กเลยครับเนี่ยแบบนี้ครับเพื่อนๆทุกคนสิ่งที่ทำให้ตัวเกมมันเกิดความที่หมดสนุกไป 80% เลยนะครับถ้าทุกคนใช้สูตรนี้ตั้งแต่เริ่มเกมก็แนะนำว่าอย่าใช้เลยนะครับส่วนการยกเลิกสูตรนะครับก็ให้ไปที่ F5 เหมือนเดิมนะครับ F5 แล้วก็พิมพ์คำว่า debug mode อีกครั้งนะครับแล้วก็กด enter มันก็จะยกเลิกการใช้ debug mode แล้วนะครับกลายเป็น debug mode fail พอกด F5 แล้วก็จะสังเกตดูว่าเวลาเรากด Z เนี่ยมันไม่บินแล้วนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเทคนิคการฝึกบินนะครับสำหรับมือใหม่ก็ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะครับแนะนำว่าถ้าเล่นจบแล้วก็ค่อยมาทำดีกว่านะครับเพราะว่าสูตรนี้ก็อย่างที่บอกนะครับทำให้หมดความสนุกไป 80% เลยก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผิดพลาดประการใดก็ติชมกันมาได้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ